คลิปนี้ทำเพื่อตอบคำถามคนที่ถามเข้ามานะคะว่าเอาวิดีโอใหม่เข้า playlist ทำยังไง อันดับแรกนะคะมาที่หน้าโปรไฟล์ของเราแตะตรงนี้นะคะ แล้วเราจะเลือกวิดีโอที่เราอัปโหลดเรียบร้อยแล้วไปลงใน playlist นะ อันดับแรกไปที่วิดีโอที่เราเพิ่งอัปโหลดลงนะคะ แตะเข้าไปที่วิดีโอนะคะ แล้วก็ไปที่เนี่ยค่ะเห็นว่าจุดไข่ปลา3จุดอยู่มุมด้านล่างขวา แตะเข้ามาไปดูที่แถบเครื่องมือล่างสุด จะเห็นว่าคำว่าเพิ่มลงใน playlist ตรงนี้นะคะ แตะเข้าไป เนี่ยคุณก็จะเห็นว่าคุณมี playlist เยอะมากมายเลยนะ ให้ไปเลือก playlist ที่เราต้องการที่จะ add หรือว่าเพิ่มลงนะคะ แตะลงไปสอนออนไลน์ผลิตเงินล้าน ตรงนี้นะคะ อ่าน เห็นไหมไปอยู่ใน playlist ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ถัดมา อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ อย่างเช่นว่าพอดแคสต์นี้ละกันเนี่ย เพิ่งอัปโหลดลงตัวนี้นะคะทำวิธีการเหมือนเดิมเลย ก็คือไปที่จุดไข่ปลา3จุดตรงนี้นะคะ แตะเข้าไป แล้วก็มาดูตรงแถบเครื่องมือล่างสุด แล้วก็มาตรงคำว่าเพิ่มลงใน playlist แตะมาลงตรงนี้ เนี่ยตัวนี้เป็นพอดแคสต์ของครูคีโอนะคะครูคีโอก็จะเลือกลง KeeOh Podcast แตะลงมา เนี่ยก็เข้าอยู่ใน playlist เรียบร้อยแล้วค่ะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด love กดแชร์ครูคีโอด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย